สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนเกี่ยวกับการโหลดตัวเกมให้เล่น 2 จอได้นะครับ โดยส่วนใหญ่มันเป็นแบบบางคนอาจจะรู้แล้ว บางคนก็อาจจะไม่รู้เพราะว่าผมเห็นคนถามเข้ามาบ่อยมาก เพราะว่าเห็นผมเล่น 2 จอใช่ไหม ก่อนอื่นนะทุกคนเราก็มันจะเกมมันจะมีให้โหลด 2 แบบเป็นแบบ Steam กับแบบไฟล์ APK นะครับ ก็วิธีโหลดก็คือเราก็พิมพ์ Mir4 ไปเลย แล้วเราก็เข้ามาที่อันนี้แหละ mir4global.com เข้ามาปุ๊บ พอหน้าโหลดของมันอ่ะ มันก็จะมีลงแบบ Windows เป็นไฟล์ APK นะครับ แบบเปิดใน Steam แล้วก็อ่ะ Android อะไรก็แล้วแต่ไปในโทรศัพท์มือถือ โดยที่ผมเล่น 2 จอนะครับ พอผมโหลดจากแบบ Windows นะครับ มันจะได้เป็นไฟล์ APK มานะครับ เดี๋ยวกด Ctrl J น่าจะยังอยู่ไหนวะ อยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน อยู่นี่ มันก็จะเป็นแบบไฟล์ APK อย่างนี้ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์ลงให้เรียบร้อย อะไรแค่นี้ ติดตั้งเสร็จปุ๊บ พอเราติดตั้งเสร็จแล้ว เราจะได้หน้าต่างแบบนี้มาครับ ซึ่งมันจะมีตัวเกมให้เล่น 2 ตัวเกมก็คือ เป็นแบบตัวเกมที่ 1 ตัวเกมที่ 2 เมื่อเรากด 1 มันก็จะขึ้นมา 1 จอ กดอันที่ 2 ก็จะเป็นจอที่ 2 นั่นเอง ก็คือเล่นได้พร้อมกัน 2 จอ แต่ทีนี้ผม เหมือน ได้พบบั๊กบางอย่าง จากการสร้างตัวละครในเซิร์ฟต่างๆนะ ถ้าเกิด เราโหลดแบบ APK มานะ พอดีคนรู้จักผมอาจจะมาเล่นทีหลังผม แต่ทีนี้เขามาเล่นเซิร์ฟเดียวกับผมไม่ได้ เพราะว่า มันสร้างตัวไม่ได้ใช่ไหม เพราะเขาตอนแรกเขาโหลดแบบ APK มา แล้วทีนี้เขาก็เหมือนลบ เขาไปเปลี่ยนเป็นโหลดแบบ Steam พอเปลี่ยนเป็นแบบ Steam ปุ๊บ ดันไปสร้างในเซิร์ฟ 14 ที่ผมเล่นได้ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นบั๊กหรืออะไรหรือเปล่า ว่าถ้าเราโหลดใน Steam มาก่อนนะ เราจะสามารถสร้างตัวละครในเซิร์ฟแรกๆได้ แล้วหลังจากนั้นเราค่อยมา เล่นบนแบบ APK ที่เราลงติดตั้งกับตัวเครื่องเป็นไฟล์ exe แล้วก็สามารถเล่น 2 จอได้ ก็คือไปสร้างตัวละครไว้ก่อน แล้วก็ค่อยมาเล่นแบบ 2 จอในไฟล์ APK นั่นเอง แล้วก็ต่อมาสิ่งที่ผมไม่รู้ว่าบางคนแบบเล่นโทรศัพท์เครื่องร้อนใช่ไหม แล้วโทรศัพท์อาจจะเก่าแล้ว แล้วถ้าอยากเปลี่ยนเครื่อง ผมแนะนำว่าราคาไม่แพงนะ ผมเพิ่งซื้อมาราคาตอนนั้นผมได้ลด 88 ถ้าตอนนี้ก็รอ 99 ก็ได้ครับ อีก 8-9 วัน ก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนกัน ทีนี้ผมซื้อเป็น Poco X3 Pro มา เดี๋ยวผมพิมพ์ชื่อรุ่นให้ก่อน ไหนวะ Google ผมซื้อตัวนี้มานะ เผื่อแบบใครอยากจะหาโทรศัพท์ใหม่ไว้เล่นเกมนะ คือผมเล่นเกมเนี้ย ผมปรับ คือปรับสุดได้นะ ลื่นไม่กระตุกเลย แล้วก็ แต่ตอนนี้ผมเล่นปรับแค่แบบกราฟิกปกติพอเพื่อไม่ให้เปลืองแบต แล้วก็เปิด 24 เปิดเกมแบบ 24 ชั่วโมงเลย ยกเว้นผมออกใช้โทรศัพท์ไปทำธุระ ก็คือเปิด 24 ชั่วโมง ตอนนอนก็เปิดแบบประหยัดแบตแล้วก็ชาร์จไว้ ตอนกลางวันก็เปิดจอแบบเปิดดูแล้วก็ชาร์จไว้ด้วยประมาณเนี้ย แต่เครื่องไม่ร้อนขนาดอะไรวะเปิดเกมไปชาร์จไปนะ เครื่องไม่ร้อนนะทุกคน อุ่นๆแค่นั้น ร้อนกับอุ่นมันแตกต่างกันมากนะ มันจะเป็นร้อนจี๋กับแบบแค่แบบ warm ๆอุ่นๆมือ ก็จะเป็นรุ่นนี้นะทุกคน ราคาอันเนี้ยก็มันบอกประมาณ 9,000 ใช่ไหม แต่ทุกคนก็รอโปรโมชั่นพวก Shopee อะไรก็ได้นะครับ มันจะมีจากช็อปอยู่ มันเป็นช็อปของมันเองใน Shopee เลยสามารถซื้อได้ทุกคน อันนี้ไม่ได้โฆษณานะ แต่คือซื้อมาเองแล้วว่า มันดีเผื่อใครหารุ่นโทรศัพท์อยู่ ผมซื้อมาได้ 6,800 อ่ะ ใครอาจจะได้ถูกกว่านั้นก็ได้ โอเค ก็เกี่ยวกับไอ้นี่นะ โหลดเกมเล่นได้ 2 จอบนคอมก็จบไปแล้ว ก็เท่ากับว่าผมเล่นได้ 3 จอ 24 ชั่วโมงนะ คือตอนเนี้ย ตอนแรกอะผมก็เล่นแบบเผื่อหารายได้ไปในตัวด้วย แต่ตอนนี้ก็คือแบบก็เล่นเหมือนออมไป ก็คือส่วนเกินมาก็อาจจะออมว่าวันละ 1 เหรียญหรือ 2 วัน 1 เหรียญก็ออมไว้ออมไว้ โดยยังไม่ได้รีบเอาไปขายนะครับ เพราะว่าก็รอดูว่าเกมจะปรับเปลี่ยนยังไงให้ตัวเกมนั้น มีความเสถียรมากขึ้น ไม่มีโปรให้โปรน้อยลงอะไรประมาณนี้ อย่างดูเดี๋ยวดูราคาเหรียญตอนนี้อยู่แค่ประมาณยืนพื้นอยู่แถวๆเนี่ย 1.9 2 ดอลลาร์ อยู่ประมาณ 2 ดอลลาร์ก็ประมาณ 60-70 บาท ก็คือมันก็กว่าเราจะไปโดนค่าแก๊สโดนอะไรอาจจะเหลือประมาณ 45-50 บาทประมาณนี้ แต่ก็คือผมก็ยังไม่รีบขายไง ผมคือถ้ามันถูกอ่ะผมก็ปล่อยมันไปเลย ผมก็ไม่สนใจ ก็เก็บไว้เล่นในภายหลังได้ ก็เหมือนเป็นการแบบ ตอนนี้ยังไม่ใช้นะ ก็เก็บไว้ใช้ในตอนหน้า แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งราคามันขึ้น ผมก็สามารถเอาอ่ะมันมาขายได้อยู่แล้ว ก็แล้วแต่ทุกคนไม่ต้องรีบนะ ก็คือเล่นแบบอย่าเพิ่งหวังว่ามันจะสร้างรายได้ได้เยอะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะเยอะแหละ แต่ว่าทีนี้ไงโปรมันเยอะทัวร์จีนลง <laughs> ก็เลยแบบมันก็เลยเน่าอยู่ ก็เลยต้องรอดูกันต่อไป แต่ตอนนี้ก็คือแนะนำวิธีการลง 2 จอ แล้วก็โทรศัพท์อีก 1 จอเป็นเล่นพร้อมกัน 3 จอ เพราะว่าเล่นจอเดียวอ่ะ มันก็เล่นได้นะ แต่ถ้าเล่น 2 จอมันก็จะสบายหน่อย เพราะว่าเอามาตี้กันเอง แล้วก็ทำ quest ไวขึ้นนั่นเอง โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ